เอาลุ้นกันต่อพี่น้อง โดดไปแล้วว่าฉันว่าเขาว่า โดดมากกับว่าเขาสะดุ้ง จักโดดไปใส่เอ้าดีเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ตัวที่โดดนั่นละ <laughs> เอามานี่เนี่ยสะดุ้งนี่มาครับสองครับผม อีกสองครับ เขาอยู่เขาอยู่
ขึ้นก็สิไปแทน
อุ้ยโดดข้างบนโดดโดด เอาเหลือหนึ่งตัว วันนี้ก็กำลังขึ้นเลยได้พี่น้องเป็นการยกย่อย่ำแรงคือเขาแหละครับผม ยกย่อย่ำแรงครับเพิ่นพ่อแล้วเพิ่นก็ขึ้นครับมันค่ำแล้วนะฮะ อู้เพิ่นน่ะแหเบิ่งพี่น้อง เพิ่นละครับผม อาญาบ่พี่น้องมึงเอาเพิ่นละครับ แต่ละจังหวะก็คักอยู่เด้เอา
เนี่ยเมียกับแม่ยายวินล่ะ
ลุ้นกันครับ ลุ้นกันต่อครับผม
เอาซาเล้งมา
เป็นยังไง
เนี่ยเพิ่นกำลังขึ้นมาล่ะ น่าปลดออก นะ แม่ยายวินกับสิเมียอยู่
สวดสวดสวดโดด โดด เอาเหลือหาครับเหลือสีหาอยู่ ขาดไปออกกับพ้องกัน
เออ สิขึ้นมาพี่บ่ะ เออมือเพิ่นสิขึ้นมาพี่ไหมจ๊ะ
โอ้เพิ่นย่านครับย่ำขึ้นเพิ่นสิมาเข้าฟังแล้วพี่น้อง ตรงกลางเพิ่นย่าน เอ้ยโดดออกเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเที่ยวนี้ครับพี่น้องมึงเอาครับ ปาดโถ ปืดประมาณเกือบ20ตัว10กว่าอยู่หรอกคิดว่าเอ้า ประมาณขีด2ขีดจังหวะนี้ เขาดีเลยพี่น้องเนาะ สุดยอดที่กันละเอ้าจังหวะนี้ครับ เพิ่งเอา เดี๋ยวมาเบิ่งแหนี่ เอาสะดุ้งนี่ครับ อีกจักบึดครับผม จะเป็นยังไง อยู่บ่เอาเราเบิ่งนะพี่น้องเด้อ สวดบ่ สวดคือผมบ่ สวดโดดแล้วโดดครับอุ้ยคำมาเห็นเข่าตัวนี้เอ้า สีครับ สีอยู่ครับผม เอาจังหวะสุดท้ายครับผม ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วยครับผม การหาอยู่หากินครับยกย่อปลาขวัญซะ ว่าเป็นยกย่อปลาขวัญกันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ ปลานี่ก็น้ำบ่ลึกครับพี่น้อง ปลาขวัญฝนกับพ่ท่านมาปานใดนะครับเพิ่นมายกเอาอยู่หน้าฝายนี่พี่น้องเด้อบริเวณหน้าฝายครับ พิกัดกะจังสอบถามมาครับพี่น้องแชทเอาเด้อครับเด้อแต่ว่ามันเป็นวันที่ปัจจุบันนะครับมากับอาจจะบ่พอดอกครับผมก็เป็นการถ่ายทำพี่น้องได้เบิ่งกันแล้วกันครับผมขอบคุณ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมพบกันใหม่นะพี่น้องเด้อคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับผมผู้กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาก็ขออำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ